สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับแฟนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการอาหลานสเตเดียม EP
หก
868
หกอันนี้หกอันนู้นแปดอันนี้ต้อง68โอ้โห
อ่าฮะอ่าฮะ
18
68ก็ใกล้ 69แล้ว
ใกล้จะเลข 7แล้ว
เออ
อาทิตย์หน้า69แล้วนะ ตื่นเต้นนะคะเนี่ย
โอ้โห
ยังอยู่ที่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังอยู่ที่ประเด็นร้อนแรง
นะ
เพราะว่าเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือโอเค
สุดสัปดาห์ที่แล้ว วันศุกร์ใช่ไหม
ใช่ที่มีการตรวจร่างกายเรียบร้อย
อืม
แล้วก็เซ็นสัญญา
โอ้โห
ทุกอย่างก็คือจบ 100% กับดีลของ
ใส่เสื้อ
ฟลอเรน เวียต
ทีมนี้ใช่ไหมเนี่ยใส่เสื้อหล่อมากแล้วดู
ทีมคิตตี้
อยู่นี่เขาเปิดตัวนี้รูปสวยนะนั่ง
เออ
ใช่
มาดใส่จัดแสงจัดอะไรเนอะ
อันนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนจากทีมคนรวยเป็นทีมคนหล่อแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวทางซ้ายทาง left back เดี๋ยวมีเคอร์เคสมาอีก
ตอนแรกดูก่อนทางซ้ายมาทางนี้
อืม
เอเซ่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
<laughs> ทางซ้ายคืออาเพชรนั่นเองเอ้ย
แล้วเกฮีอีกนะเกฮี
คือต้องบอกว่า
ออกเสียงดีๆนะอะไรชื่อนะเกฮีเกฮีไม่ใช่อินเดียนะเนี่ยนี่
เออ มามาเกย์
เอามาเก
มาเกย์
มาเกย์
เดี๋ยวนิดนึงตอนนี้ก็เราไม่เหงาใช่ไหมเรื่องฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์โลกก็สนุกนะ
ก็มีอยู่พี่มีอยู่มีอยู่แต่ว่าพูดตรงๆว่า
อ๋อ ใช่ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ
เอาไหม
สุขภาพสู้ไม่ไหวพี่
ก็เลือกดูสิถ้าดูดึกก็5 ทุ่มถ้าดูหลังวันใหม่เช้าตรู่ก็ตี
อ่า
2ตี 5 8 โมงเช้าก็ดูได้ตื่นเช้า
มีให้เลือกเยอะเ
อืมอืม
อ่า
อ่
ลย
แต่ไม่เลือกใช่ไหม
า
แต่ไม่เลือกขอนอนก่อนตอนนี้
พูดถึงทีมจากอังกฤษนะทั้งเชลซีทั้งแมนซิตี้เช้าวันจันทร์เช้าวันนี้ถล่มไป6-0
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ฮาลันด์ยิงนะแต่เป็นจุดโทษ
สบายอ๋อ ที่เขาจะอารมณ์เคนนะ
6-0 อ่า
<laughs> แต่ว่าเคนยิงละเคนเนี่ย
เน้นเยอะเน้นเยอะ
ทั้ง assist ทั้งยิงนะเคนใช่ไหม
อ่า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 
ก็นั่นแหละก็ชมกันได้เดี๋ยวถ้าจะให้เข้มข้นรอบน็อกเอาท์แล้วระวังจับตาดูทีมจากบราซิล
อ่า
มาสี่ทีมนี่ก่อนแข่งนัด
แล้วฟอร์มดีหมดเลยนะเออ
โอ้โหนะบราซิลเพราะว่าด้วยอากาศด้วยใกล้อเมริกาใช่ไหมยุโรปต้องเดินทางแล้วอากาศเดี๋ยวนี้
อืมฮึ
เล่นต้องมี cooling break นะ
ใช
อ่าฮะอ่าฮะ
ร้อน่มากระดับ 30 องศาเซลเซียสกับนักเตะยุโรปนะโอ้โห
ร้อน ไม่
กลาย
ไม่ไหว
ไหว
กลายเป็น
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ว่าทีมจากอเมริกาใต้เนี่ยดูจะได้เปรียบเพราะว่าเรื่องภูมิอากาศ
อืม ถูก
ชินคุณ
เออ
อากาศแล้วก็มันจะมองข้ามช็อตไปถึงปีหน้าฟุตบอล
ชิน
อ่า
โลก
ครับ
ฟุตบอลโลกนะ
อุ้ยเร็วจังเลยฟุตบอลโลกแล้วอ่ะเร็วมากเลย
มาอีกแล้วเลย เพราะฟุตบอลโลกทีมจากยุโรปไปเนี่ยนะโอ้โห
เหนื่อยเหนื่อยรับรอง
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะเล่นฟุตบอลไม่เหนื่อยได้ไงมัน
ไม่แข็งแรงแข็งแรง
ต้องวิ่ง ไม่ใช่เดินเนี่ย
เหนื่อยไปเหนื่อยมากกว่าเดิม
เหนื่อยใจเหนื่อย
เหนื่อยมากกว่าเดิ
อ๋อ
ใจ
ม
แหมมันต้องเหนื่อยแหละชนะก็ยังเหนื่อยเลยมันไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วข้างประตู
เออ นี่ตั้งแต่ได้เวียดมานี่รู้สึกว่าแบบ
อ้าวทำไมอ่ะ
คือปากเปิดเก่งเก่งอ่ะเออ
มันไม่ใช่หยุดแค่เวียดใช่ไหมใช่ไหม
มันยังมีอีกเยอะเลยเนี่ย
ก็ได้เนี่ยเมสซี่โรนัลโดเอาไปให้หมดไหมเอาเนย์มาร์มาด้วยพี่
เอาพูดถึงเวียดเลยงั้น
จริงๆคุยกันอยู่
เออเอออ๋อเหรอ
เออคุยอยู่
เออ
<laughs> พูดอยู่
นี่แล้วคืออะไรรู้ไหมเจอราร์ดกลับมาเล่นมาเออเอามาให้หมดวะ
อลอนโซ่ชาบีอลอนโซ่
ฮะ
ชาบีอลอนโซ่กลับมาเล่นด้วย
ฝาก อีกคนได้ไหม
ก็คือไม่ก็คือให้เขามาจากเรอัลมาดริดเลย
ฝากเนี่ยเดวิดเจมส์
ใคร อุ้ย
บรูซกอบเบลล่าเออ
เป็น ผู้รักษาประตู
เรื่องเก่าๆไม่พูดพูดเรื่องใหม่ๆดีกว่า
ยังอยู่ที่ประเด็นนี้นะคะกับ
เออ
ฟลอเรน เวียร์ตซ์ เพราะว่า
เป็นไงบ้าง
มีหลายๆคนที่พูดถึงรวมถึงตำนานของนักเตะลิเวอร์พูลด้วยอย่างวันก่อนเนี่ยกิฟจังได้ไป มีตเจอราร์ดมา
อ๋อเจอหลาดเมืองไทย
เขาก็พูดถึงเวียร์ตซ์เหมือนกันเพราะว่าก็มีการสัมภาษณ์ว่าคิดยังไงกับการมาของฟลอเรน เวียร์ตซ์
อืม
ซึ่งเจอราร์ดบอกเลยบอกว่า อันนี้ถือว่าเป็นดีลที่ดีมากเพราะว่าเขาเชื่อว่าเวียร์ตซ์จะประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลมากเพราะว่าเขาสามารถง่ายๆเลยคือเขาสามารถเล่นได้แบบเบอร์10ก็ได้
อ่าอ่าอ่า
อืม
เบอร์9ก็ได้หรือจะ
อืม
อ่าฮะ
ไปเบอร์7ก็ได้
อ่าโอ้
เออ
คือเขาค่อนข้างที่จะแบบหลากหลายมาก
โห ใส่เบอร์ได้หลายเบอร์เลยนะ
เลยเบอร์ได้หลายเบอร์เลยจะอยู่ที่ว่า
อ่าฮะเออ
โอ้โห
ตอนนี้ทุกเบอร์เนี่ยมีหมดแล้วเหลือเบอร์9
แล้วเดี๋ยวอย่างนี้พอเขาเปิดเผยเผยเบยเผยเปิดเบอร์
เผยเผย
เฮ้ยเฮ้ย
เผยเปิด
เผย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 
เปิด เผยเปิด
เผยเปิด
เผยเผย
เผยเปิดเบอร์
เบอร์หรือยังเออ
ไม่เผยเผย
เพราะว่าเดี๋ยว
เดี๋ยว
เออ ลอตเตอรี่เนี่ยลิเวอร์พูลให้โชคมาแล้ว
เหรอคะ
2-0เคย
แชมป์สมัย 20
20 20
2-0อ่ะแล้วต่อได้0-6 06คือ6สมัย
โอ้โห
เออแล้วเดี๋ยวเวียดพอใส่เบอร์
เวียด
โอ้โห
เอาอีก
อ่
โอ้โห
เออแต่
งั้นถ้า
า
รอเผยเปิดก่อน
งั้นอย่างนี้ เลยเปิด
เปิดเผย
อย่างนี้นี่อย่างนี้ถ้าเกิดแบบนั้นนี่คือฤดูกาลหน้านี่คือมีแต่คนเชียร์นะคอหวยนี่มีแต่คนเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วนะ
เออ เอ
เ
อ
โอ้โหขนาดเจอราร์ดยังบอกว่าพูดแบบบวกๆอ่ดีตผู้จัดการทีมยังพูดบวกๆเลย
ออ ใช ใช่เจอร์เก้นคล็อป
เออ
เยอรมันด้วยกัน
อื
อืม
มาเขาว่าไงนะ
ม
บอกว่าไงนะ
มันจะเป็นเรื่องที่พิเศษ
โอ้โหดูเสียงครอป
ผม มันยุนสปัน
โอ้โห
คิสไว
แปลเป็นไทยได้ว่า
มันจะเป็นเรื่องที่พิเศษ
โอ้
<laughs>
ผมมั่นใจ
โห นี่ไทยดอยชไทยดอยช
นะบุนดบะ
อันนี้คืออะไร
เอ้า wonderful wonderful
อันนี้ จะจมน้ำ
เออ เป็นเรื่องยากที่จะเสริมความแข็งแกร่งตอนที่คุณเป็นแชมป์แต่ลิเวอร์พูลจัดการได้ดีพวกเขาเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีความสามารถสูงนะครับ อย่าง
อืม
อืม
ฟอร์เรนเวียสเนี่ยผมเฝ้ารอที่จะได้เห็นเพราะว่ามันจะยอดเยี่ยมแน่
อืม
<laughs> ว่าแล้วก็โชว์ฟันขาว
หัวเราะด้วย หัวเราะด้วย
เอาสั้นๆเลยเขาบอกเป็นเรื่องที่พิเศษแล้วก็มั่นใจมากครับก็พูดอย่างนั้นนะ
อือฮึ
อืม
เป็นเรื่องที่พิเศษเหมือนกับ
อืม
wonderful
ครับ
อืมเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจัดการได้ดีถึงแม้ว่าโอเคตัวเองจะเป็นแชมป์แล้วแต่ว่าเพราะว่าต้องอย่าลืมว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
อืม ใช่
ไม่มีการเสริมทัพเลยใดๆ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยแต่ว่าพอมาในอันเนี้ยก็คือถือว่าแบบเดินเครื่องของจริงคือแสดงว่าที่เราแบบว่าที่แฟนๆลิเวอร์พูลหลายคนเนี่ยแบบไม่พอใจกันทำไมถึงไม่เสริมเลยซึ่งจริงๆแล้วพอมันมาถึงตรงเนี้ยเราเลยเห็นว่ามันคือ plan ของเขาที่ว่าน่าจะลองดูว่าตอนเนี้ยมันสามารถจัดการอะไรกับยุคใหม่ของ
อืม
Arne Slot แล้วพอตอนนี้รู้แล้วว่าเรากำลังต้องการอะไร
ใช่ อืม
ก็เลยมาเดินเครื่องกันตอนนี้ซึ่งต้องบอกว่า กราบเลยนะ
มันเข้าตำราเป็นแชมป์ว่ายากแล้วการป้องกันแชมป์ยิ่งยากกว่าก็เลยต้องมีอย่างนี้
ค่ะ ยากกว่า อ่า
แล้วการที่ลิเวอร์พูลไม่ได้ไปเล่นฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพสโมสรชิงแชมป์โลกก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ
ถือ
Safe
ใช่ใช่
จะได้มีจะได้
เลย
ใช่
save ด้วยแล้วมาใส่ใจเรื่อ่งเติมตรงนู้นตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวห่วงหน้าพะวงหลังใช่
ใช ถูก ใช
อ่าฮะอ่า
ไหม่
ใช่
ก็
ฮะ
ค่ะ
ไปเล่นตั้งเดือนหนึ่ง
ใช
อืม่
แล้วพักแค่เดือนเดียว
อ่า
อ่าฮะ
ต้องเปิดฤดูกาลแล้วอย่างเงี้ยมันใช่
อืม
เออ
ไหมก็น่าจะเป็นผลดีอย่าง
ครับ
ใช่ค่ะ
นั้นก็แชมป์ต่อไป
ซึ่งเจอร์เกนคล็อปเขาก็บอกว่าอันเนี้ยเขาค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะยอดเยี่ยมแน่ๆ เมื่อเวียตมาอยู่กับลิเวอร์พูล
อื
อ่า
ส่วนใหญ่ก็คือเป็น
ม
positive หมด แต่ว่าใดๆก็คือต้องรอเปิดฤดูกาลแหละ
โอ้โห
เนาะเพราะว่าส่วนใหญ่มาก็ positive ก่อนที่จะเริ่มลงเล่นเท่านั้น
ไม่ ข้อสำคัญเนี่ยสิ่งที่กลัวกลัวเพียงอย่างเดียวเอาไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลนะในสิ่งไอ้เรื่องความสามารถเวียสเนี่ยไม่คลางแคลงใจ
อืม
ใช่
สิ่งที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหมคือวิธีการเล่นแบบในอังกฤษที่มีการปะทะ
อ่ะ อ่า
อ่า
อย่างรุนแรงอันนั้นอ่ะมันจะทำให้เวียสซึ่งมีร่างกายที่ค่อนข้างเล็กอ่ะ
ความ ฟิต
แล้วเคยเจ็บหนักมาแล้วเคยเจ็บ
ความฟิต
อ่าฮะ
ต้องพักไปแล้วใช่ไหม
แล้วใช่
อ่าฮะ
ความฟิตของร่างกายของเขา
ก็ทำให้มีการพูดถึงเรื่องทีมเก่าของเวียตคือเลเวอร์คูเซ่น
เลเวอร์คูเซน
เอ้ย
นอกจากเสียโค้ช ชาบีอลอนโซไปแล้วฟริมปงกับเวียตมาร์ตินี่
ก็ มาด้วยกัน
เอา
อืม
นะ
แล้วทีมเก่ามีพูดถึงไหมว่าเวียตมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
มี
พูดแบบบวกๆไหมใครเหรอใคร
ต้องมีต้องม
พ
ที่พูดอ่ะ
ี
อกีฬาของเลเวอร์คู
อู้ผ
อ๋อ
เซ่น
อกีฬาเลยนะ
โอ้โห
เขียน
ผมพูดผอนี่เหมือนผู้อำนวยการ
จดหมายถึงฟ
โดยตรงเลย
โรงเรียนเลยอะไรเงี้ยผอ
เออ ผมนี่อดีตผอนะฮะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนอ่ะผออะไร
ผัวแอร์
อืม
สมัยก่อนเมียเป็นแอร์ไง
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ไหมผัวแอร์
ใช่ตอนนี้เมียเป็นพัดลมแล้วเหรอ
<laughs> นะคือผอเนี่ยซีมอน
ซิมาโรเฟส
โรเฟสเนี่ยนะ
อ๋อ
เขา เขียนจดหมายสั้นๆเลยนะถึงฟลอริเวียว่า
แล้วจะรู้เรื่องเหรอ
จำไว้นะ <laughs> แต่ยอกยอกไม่ใช่
จำไว้นะไอ้หมัดเหรอไอ้หมัด
นะฮะ เออ
<laughs>
ซีโมนเนี่ยเขาเขียนว่าทัศนคตินั้นทำให้เวียสเนี่ยกลายเป็นผู้นำนะฮะเงียบขรึมมุ่งมั่นมั่นคงนะเตะรุ่นพี่หลายคนเนี่ยยังเอาคุณเป็นแบบอย่าง
อืม
คุณเป็นซุปตามาสักพักแล้ว แต่คุณก็ยังเป็นฟลอเรนเวียสคนเดิม
อืม
เหมือน
อืม
ในเกมตัดสินแชมป์กับเบรเมนมันต้องเป็นคุณที่ทำแฮตทริกวันนั้น
อ
อื
นะฮะ
ืม
แม้แฟนบอลจะลงไปในสนามแล้ว
ม
คุณก็ยังพยายามทำประตูให้ได้นะครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับ ขอ อวยพรนะให้คุณประสบความสำเร็จที่สโมสรลิเวอร์พูลผมรู้ว่าคุณจะได้ไปได้ไกลที่นู่น หวังว่าคุณจะชนะหลายแมตช์คว้าแชมป์มากมาย
อืม
บางทีอาจจะไม่ใช่ตอนที่เราเจอกันนี่เป็น
อืม
อื
ไง
อ่าเอ้เวียสเคยมีประสบการณ์เจอกับลิเวอร์พูลในทัวร์ยุโรปฤดูกาลที่แล้วใช่ไหมเอ๊ะ
ม ค่ะ
หรือในรอบลีกเฟสรอบลีกเฟส
เจอป่ะเจอลีกเฟสใช่ไหม
โดนดิโดน
อืม
อ๋อ
ชาบิโลโซไปเยือนแอนฟิลด์โดน
อ๋
อ่
ไงโดน
อ 4-0
า
โดนแต่จริงๆในใจหลายคนของแฟนลิเวอร์พูลอยากได้อิซักมาก
อืมแต่แพงมากเลยนะ
อืมฮึ ต้องพูดให้ชัดนะฮะต้องพูดให้
ไม่แต่พูดคำเดียว
แพง
ชัดนะฮะ
เนี่ยนะ
แพง
อีซักนะฮะ
พูดคำ ฮะ
อีซักนะ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่อี
ฮะต้องพูดให้ชัดนะ
ไม่แต่ถ้าผู้บริหารต่อผู้บริหารพูดกันนะ
อ่าฮะ
สโมสรลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลนะพูดกันนะ
อืม
ลิเวอร์พูลบอกผู้บริหารนิวคาสเซิลเลยอยากได้อะไรก็บอก
เฮ้ย
อืม
เราจะได้อิซักเอ้ยอยากได้ใครก็บอก
เฮ้ยอ๋อ อ๋อ
อยากได้ใครอยากได้ใครอยากได้ใครก็บอกแล้วแลกกับอิซัก
ใจ ขอโทษนะ
อันนี้บทสนทนาคุ้นๆ
โหกูใจหายวาบเลย
ทำไมอ่ะ
มากเลยนะคะ
ไม่พูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
อยาก
เดี๋ยวพี่ ผู้อำนวยการคือคนที่ดีลเนี่ยของลิเวอร์พูลเนี่ย
ผู้บริหารคุยกันจริง
เป็นหลานของใครที่นิวคาสเซิลวะ
ไม่เอาสิไม่เอาสิ
ไม่ใช่ไม่เอา
อ๋อ
ไม่เอาสิไม่เอาสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่อันนี้จริงๆผู้บริหารคุยกันเนี่ยนะ
อ่า
เออ
ผู้บริหารลิเวอร์พูลสื่อสารไปถึงผู้บริหารนิวคาสเซิล
อยากได้อะไรบอ
อืม
อยากได้ใคร
กสิคะ อยากได้ใครก็บอก
ก็บอกเพราะเราจะย้ายไอ้เราจะขายหลายคนใช่ไหม
เออ
จัดการให้อยู่แล
เออ้
ว
แล้วทางนิวคาส
แลกกับอิซัก
อ่
เซิลก็อัดไว้ป่ะฮะ
ฮะ
า
นิวคาสเซิลก็อัดไว้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เปิดมาทำไมอ่ะเราอ่ะ
ไม่ใช่เอาก็จริงๆเราอยากได้อีซัก เราอยากได้อีซัก
อ่ะแอน
อ้าว
ใจเย็น
เราอยากได้อีซักก็เลยมันไม่รู้หาทางยังไงไง
เออ
อ่
ก็บอกว่าเอออยากได้ใคร
เออ
า
ก็บอกมา
อื
อ่ะถึงไหนแล้วถึง
ม
เออ
พูดอ๋อสโมสร
ไม่รู้
เออ
จำไม่ได้เลย
ไม่รู้
ไม่เอาเรื่องเวียร์ตซ์เขาเปิดใจครั้งแรก
อ่า
อ่าเวียด
อ๋อ
หลัง
โอ้ยคลิปอย่างหล่อนะ
มาจอยลิเวอร์พูลดีประวัติศาสตร์นะครับ
โอ้โห นะ
อย่างหล่อเท่ม
ดูดีมาก
นะฮะ
าก
เออ
โซโบมีหนาวนะเรานะเออเอาสิ
เออเนี่ยเต้อายุ
ใช่ไหมล่ะ
นะ
อายุอื้อหือ
22
ใช่
อ่าฮะ
ดาวรุ่งได้เลย
โซโบก็ 24 25ใช่ไหมใกล้ๆกัน
ใช่
ฟลอเรนเวียสเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้ว่าแฟนบอลที่นี่มันแบบมันเหลือเชื่อเหลือเกินนะฮะเขาได้เห็นตอนที่มีขบวนพาเหรดแห่แชมป์ลีกเนี่ย
ดาวรุ่ง อืม อ่
โอ้โห
ในเกมผมไม่ได้ยิน
า
นี่แอบดูนะแอบดูนะ
อะไรมาก
แอบดู
อ่
นอกจาก
อยู่
า
เพราะเราจะต้องเจองานสุดหินในสนามแต่ผมตั้งตาคอยที่เล่นในสนามนี้เพื่อแฟนบอลมันคงน่าตื่นเต้นมากนะครับ
อืม
แล้วก็ทางฝั่งลิเวอร์พูลถามว่าคุณคิดว่าเกมนั้นเนี่ยแม้มันน่าผิดหวังสำหรับฟลอเรนเวียสก็อย่างที่พี่แอดบอกเมื่อกี้บ
อ่า
อ๋อที่แพ้ใช่
อกไปโดนไป
อ่าค่ะ
ไหมอ๋อ
4-0 มันเป็นส่วนหนึ่ง ที่คุณตัดสินใจย้ายมาเล่น
อ๋อ
ที่ลิเวอร์พูลป่ะเพราะว่าคือต้องยอมรับข้อหนึ่งเวลาใครก็ตามที่ไปเล่นลิเวอร์พูลใช่ไหม
อืม
อืม
บรรยากาศในสนามไงพี่ไม่งั้นเนี่ยสนามแอนฟิลด์เนี่ยเป็นสนามที่เก่าเก่าอาจจะไม่ได้ทันสมัยหรืออะไรก็ตามแต่มันเป็น
แต่มีความขลัง
คือคนเขาบอกว่ามันเป็นสนามที่แบบว่าเฮ้ยพอเข้าไปแล้วอ่ะ
อืมอืม
มันยิ่งกว่าสนาม
มันแน่นอะมันแน่น
Theater of Waterfall
อ๋ออืมอ๋อ
โทษ Theater of Dream
โอ้โห
น้ำตก
นั่นอะไร waterfall น้ำตกเลย
อันนั้นมันโรงละครแห่งความฝันหรือเปล่าน้ำตกน่ะ
อ่า
น่ะแน่นะ
คือวันนี้ทำตัวเหมือนแม่เหล็กไงไม่รู้นะฮะ
อืม
ฟีด magnet
ประโยคนึงที่เวียดลืมพูดนะให้สัมภาษณ์นะหลังจาก
ครับ
ค่ะ
ที่สวมเสื้ออะไรเรียบร้อยเนี่ยนะเป็นสโมสรที่ใฝ่ฝันที่ชอบมาตั้งแต่เป็นเด็ก
ผมเป็นแฟนตั้งแต่เด็ก
เด็กๆไม่ได้พูดหรือว่าอาจจะพูดแต่นักข่าวไม่
อ๋อ อ๋อ
ๆแต่เขาอาจจะมีรูปที่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลตอนเด็กมา
ได้ไม่ อ่าใช่
เออ
อ่าซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นบทสัมภาษณ์ของลิเวอร์พูลที่ตอนที่เปิด
ไหม
VTR ใช่ไหมว่าคิดว่าเกมนั้นน่ะมันผิดหวังใช่ไหมแล้วแต่ว่าเวียตเนี่ยบอกว่า คือนักข่าวเนี่ยถามว่าแล้วเกมนั้นเนี่ยมันส่งผลทำให้คุณเนี่ยได้อยากที่จะมาเล่นกับลิเวอร์พูลใช่ไหมเกม
อ่า
เออ
นั้นน่ะซึ่งนี่ก็บอกว่าแน่นอนใจผมเนี่ยรู้สึกถึงคุณภาพของทีมและความยิ่งใหญ่ของสโมสรนี้
อืม
ส่วนอีกใจเนี่ยก็คิดเกี่ยวกับเกมนั้นตลอดเกม
ครับ
4-0 น่ะว่าผมจำได้ว่าเราเล่นยังไงที่นี่
อืม อืม
ซึ่งเราจะมีวงเล็บโอ้โหกูเล่นไม่ดีเลยเขาจะเอากูไหมเนี่ย
ว่า คิดในใจไม่ได้สัมภาษณ์ออกมา
อ่ะ
อืม
ซึ่งลิเวอร์พูลถามต่อเลยนะว่าแล้วคุณหวังจะประสบความสำเร็จอะไรบ้างที่ลิเวอร์พูลในช่วงระหว่างสัญญาของคุณอยากจะทำอะไรที่สโมสรนี้เวียตเนี่ยตอบบอกว่าผมอยากจะคว้าแชมป์ทุกรายการและทุกปี
อืม โอ้โหนี่พูดแบบนี้ต้องทำให้ได้นะ
ฮึกเหิมนะ
แล้ว
อ่า
ฮึกเหิม
ใจคอจะสี่แชมป์เลย
อ้าวปีที่แล้วก็สี่แชมป์
สี่ไม่
ถึงกลางฤดูกาลยังสี่แชมป์อยู่เลย
สี่แชมป์ในที่นี้หมายถึง Community Shield
อ๋อ
Premier League FA คาราบาวพอ UCL ของสเปอร์
เอา
UCL เลยเหรอ
อ่า
ผมถนัดบอลยุโรปนะตอนนี้
โอ้
โอ้ ไม่แต่ว่าเป็นการติดต่อกันแบบเป็น step step เป็นตามลำดับเลยนะ
ค่ะ
อ่า
มีข่าวนู่นนี่นั่นจนใกล้แล้วใกล้แล้วแต่สุดท้ายมันก็เป๊ะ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 เลยนะเป็นการเจรจาที่แ
ใช่ อืม
อืม
บบไม่มีสะดุดเลยอะใช่ไหม
ใช่5 ปีอ่ะก็คือ
อืม
อาจจะมี
ต่อกันไป5ปีสำหรับเวียต
อาจจะมีสะดุดเรื่องค่าตัวราคานู่นนี่นั่นนะแต่ก็แพงสุดท้าย
อืมใช่
ถามพี่แอดถามกิฟว่าสมมุติเนี่ย
ก็แพง
ความมุ่งหวังนะอ่ะ จริงๆแล้วสำหรับแฟนบอลเนี่ย
อืม
แฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเวลาถามลิเวอร์พูลจะต้องได้แชมป์ถ้าให้เลือกได้แชมป์เดียวคืออะไรเขาก็ต้องเลือกพรีเมียร์ลีกถูกไหมเขาไม่ได้มอง
พรีเมียร์ลีก
UCL แต่นักเตะพวกนี้ส่วนใหญ่จะมาเนี่ยเขาจะนึกถึง
ยุโรป อืม
แบบความเป็นเจ้ายุโรปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนกับว่าโอเคนะตอนเนี้พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ต้องได้แต่เพื่อที่เราจะได้ไปถึง
อืม
UCL
อ่าอ่า
อืม
อะไรประมาณเนี้ยซึ่งเวียก็มองแบบนั้นเหมือนกันว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยได้พรีเมียร์ลีกไปแล้วซึ่งพอปีที่เขามาเนี่ยพรีเมียร์ลีกก็
อ่า
อ
อ่า
เอาแต่ว่าอืยากจะไปถึง
ม
UCL ด้วยอันนี้
อ
อ่าอ่า
เวียเขาก็
ืม
อ่าอ่าอ่า
มองไว้แบบนั้นซึ่งอันนี้ค่ะ
แต่ก็มันก็ไม่เกินเลยนะ
อืมฮึ
ไม่
<laughs> มัน
อืม
มากเกินไปไม่มากเกินไปซึ่งต้องบอกว่าการที่เวียดมามันก็เหมือนกับเป็นการเติมเต็มเนาะ
ไม่มากเกินไป อ่า
เนาะใช่ไหมเหลือแค่หน้าเป้า
อืม
ถ้าเราได้ขึ้นมาก็คือทุกอย่างคือ
โอ้ก็บอกแล้วเหมือนบอกอีซักเนี่ย
สมบูรณ์แบบมาก
นิวคาสเซิลอยากได้ใคร
ๆแต่100 กว่าล้านปอนด์
อืม
อยากได้ใคร
วนอีกแล้วนะครับตอนนี้
เออ
อยากได้ใครบอก
อ่ะวนแล้วนะคะ
อ่ะ
เออ
อดีตนักเตะเยอรมันนะในอดีตนักเตะเยอรมันมาอยู่ที่ลิเวอร์พูลมีใครบ้าง
ค่ะ ค่ะ
คนแรกทำงานบ้านเก่ง
ใครอ่ะ
นั่นคือ
คือ
คาวไฮรีดผ้า
อุ้ยลิเร่
เอออ๋อ
โอ้โหทำไม
รีด
เออ
แก
ผ้า
เนี่ย
เออ
โอ้อันนี้ยุคไหนคะเนี่ย
คาฮาริเร่ไง
อ๋อ
ประมาณก่อน
เออ 1997
ก่อนยุค 2000ก่อนปี 2000อ่
1997 อ๋
เอ่อ
าคา
จ่าย
อ
ฮาริ
ไปค่าตัวไป 1.8 ล้านปอนด์คิดดูว่าค่าตัวสมัยนั้นนะคิดดู 1.8 ล้านปอนด์
ตะมุตะมีเนาะ
อีกคนหนึ่งเคยเป็นญาติกับพี่น้องนักร้องบ้านเรานะ
นั่นคือ
อืม
ญาติกับทอมดันดีอ่ะ
ชอนดันดี
อ๋อ
อ้าว
อ๋อชอนนั้น
เอาแม่เป็นพี่น้องเป็นญาติข้างไหนกับ
เออ
เออนามสกุลเดียวกันนะดัน
เออเห็นไหมเ
เออ
ดี
ห็นไหม
ดันได้ดันดีอ่า
คือเกิดที่แอฟริกาใต้นะชอนนันดีแต่ว่ามีเชื้อสายเยอรมันในเดือน
ค่ะ
กรกฎาคม 98 นี้ผู้จ่ายเงินราว 2 ล้านปอนด์เอามาจากคาร์ลสรูนะฮะตอนนั้นเนี่ยดันดีทำประตูให้คาร์ลสรูในลีกได้ถึง
ค่ะ
36 ประตูพี่
โอ้โหเรียก
อ่าโอ้
นะฮะ
เรียก
จาก 85 นัดนะ
เรียกดันดีนึกว่าทอมแต่ว่าถ้าทอมดันดีนี่เกิดที่เพชรบุรีนะ
อุ้ย
อ่าฮะ
คน เมืองเพชรนะ
แฟนคลับเลยเนี่ยแฟนคลับ
นะฮะจริงๆแล้วแต่ว่าชอนดันดีเนี่ยพอมาอยู่ลิเวอร์พูลเล่น 5 เกมพี่แอด
<laughs> อ้าวทำไมกันนั้นน่ะ
ก่อนโดนขายให้สตุตการ์ดเนี่ยเห็นไหมสำเนียงนะไม่ใช่ส
อืม
อ้าวห้าเกม
ตุตการ์ดนะต้องสตุตการ์ดนะฮะ
ห้าเกมเอง
นะด้วยค่าตัว 1 ล้านปอนด์อันนี้ถือว่า ขาดทุน
อืม
นะครับรายที่ 3 นี่ถือว่าตลกมาก
เอ้ยทำไมเป็นเล่นตลกมาก่อนเหรอเนี่ย
ทำไมคะ ทำไมคะ
ดีดมาฮาตรึม
โอ้ฮามั
เฮ้ยอามัน
<laughs> อ๋อ
น
แม่โอ้โหนี่แจกมุกเอาตลุดนี่สงสัยอยากจะไปพากย์ฟุตบอลที่ไหนบ้างเนี่ย
เออ นะ นี่ นะ มีไหมมีไหมเอ
แจกมุกขนาดนี้ นะ
อ
พาขึ้นพาก
เอ่ยชื่อเลยไหมล่ะ
บอลโอ้ยไม่เอาเอ้ย
โอ้ยอย่าเลย
อ๋อฮา
อ้าว
นะฮะ
มันฮามัน
อันนี้ดีนะฮามันนี่มาโอ้โหเป็น
อ๋อฮามันก็ชุดแชมป์ UCL
กลางแบบที่สุขุมลุ่มลึกมากทีมชาติเยอรมันเนี่ย
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเขาเล่นอังกฤษอยู่แล้วเล่นอยู่นิ
อืม
อืม
วคาสเซิลใช่ไหมฮะแล้วก็ย้ายมาเนี่ยค่าตัว
ค่ะ
8 ล้านปอนด์กลายเป็นแกนหลักให้กับหงส์แดงรวมถึงแชมป์กับทีมหลายรายการอย่างเช่นเอฟเอคัพ 2สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ลิเวอร์พูล ค่ะ อ่า ชุดแชมป์ใหญ่
1สมัยนะครับก่อนที่เขาจะ
อ่าฮะ
bye bye เนี่ยในปี 2006นะฮะ
เนี่ยให้อิซักดูไว้ฮา
อืม
ครับ
มันมาจากนิวคาสเซิลนะอิซักจำไว้นะ
อ่า
มาจากนิวคาสเซิลแล้วก็มาเฉิดฉายกับลิเวอร์พูล
อ่าฮะ
ต้องตามแล้วต้องตามแล้ว
อิซัก
นะ
อยากได้อะไรก็บอกมา
คนที่สี่นี่อันนี้เราถือว่าเราร่วมกัน
<laughs> คนไหน ครับ
ก็คือคริสเตียน
ซีเก้
ซีเก้ฮะอันนี้ไม่ปล่อยมุกนะ
ไม่ได้ไม่ได้
คืออะไรรู้ไหมทำไมไม่ปล่อยรู้ไหม
อย่าไปสถาบันสถาบัน
คิดไม่ทัน
ไม่ใช่กำลังจะพูดถึงสถาบันแหม
นะฮะก็ซีเก้เนี่ยลงเล่นให้ลิเวอร์พูลรวมแล้วใน32นัดจากทุกรายการในซีซั่น
มิดเดิลสโร
2000-2001 แต่เขาโดนปล่อยจากทีมหลังเล่นไปได้เพียงปีเดียวโดยมีสเปอร์รับไปใช้งานต่อด้วยค่าตัว4ล้านซึ่งลิเวอร์พูลซื้อมานะฮะตอนนั้นเนี่ยโบโรเนี่ยนะครับ
อืม
พยายามจะโกงค่าตัวให้ได้8ล้านแต่ว่าลิเวอร์พูลซื้อมาแค่
อืม
อื
5.5 นะ
อืม
มเอาสิ
ก็ถือว่าใช้งานไป 32นัดขาดทุนไป 1.5 ล้านไม่เท่าไหร่นะ ฮะและคนนี้เนี่ยนะครับคนที่5นะ
อืม
เรียกชื่อดีๆนะชื่ออะไร
ไม่คือจะบอกว่าเขาเป็น นอกจากเตะฟุตบอลแล้วเนี่ยเขาเป็นนักข่าวกีฬาไทยด้วย
คือ
มาร์คุสบับเบิล
บับเบิ้ล
ครับมาร์คุสบับเบิลนะลิเวอร์พูลได้ตัวบับเบิลมาร่วมแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปี 2000 หมดสัญญากับบาเยิร์นนะครับ
อ่า
ก็ช่วงแรกเนี่ยถือว่าเป็นกำลังหลักนะฮะแต่ในเวลาต่อมาโดนตรวจว่ามีภูมิแพ้ชนิดหนึ่งจนเส้นทางเขาก็ลิเวอร์พูลเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
โอ้โหไม่น่ามา
อืม
เป็นโรคอย่างภูมิแพ้แล้วมาอยู่ในทีมมันจะชนะได้ยังไงเออใช่ไหมโรคภูมิแพ้เออกินต้องกินยาแก้แพ้
นะฮะ แล้วก็ป
อุ้ยแต่ว่า
ฮะ
ก็แพ้ตลอด
หลายๆชื่อนี่กิฟก็ไม่เคย
เอาเป็นชื่อ
ไม่เคยนี่รู้จักเหมือนกันนะมีแค่แบบ
เอมเรชาน
เอมเร
อ่ะ
ฮามันเนี่ยโอเค
ชานโอเคเอมเร
เอมเรชานโอ
ส่วนเอมเรชา
ชาน
เคไหมตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่นะทีมชาติ
เนี่ยโอเค
นะฮะ
เยอรมัน
อ่าใช
แล้วก็ผู้รักษาประตูนี่ไง
่
สุดยอดพี่
รูปหล่อรูปหล่อ รูปหล่อใช่ไหม
นี่คือสุดยอด
ทรงผมเนี่ยเรียบแปร่แล้วก็ นัดชิง UCL ไม่ใช่เหรอใช่ไหม
อุ้ย อืม
UCL กับมาดริดใช่ไหม โอ้
Man of the Match พี่
<laughs> นี่ดูไม่อยากพูดหล่อมากนะหล่อมากนะ
นะ
หล่อกินไม่ได้นะคะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่น่าสงสารคืออะไรรู้ไหมคือมันเหมือนบางครั้งดวงคนเรานะพี่แอด
ค่ะ
อ่ะ
แตก
ดวงคือ มันทำแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกอะ
อืม
นึกออก
ไม่กลับ
อืม
ไหมพี่แบบมันแล้วมันกลายเป็นแบบว่าคือความมั่นใจมันไปเลยนะ
มา บางคนกลับมาได้แต่บางคนก็กู่ไม่กลับ
ไอสิ่งที่ทำแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกที่ดีนะคืออะไรไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำความดีไง <laughs> หรือเป็นแชมป์อีกก็ได้นะเออนะ
เออนะก็เนี่ย
ซ้ำแล้วซ้ำอีก
ก็ประมาณนั้นซึ่งจริงมันมีอีกหลายชื่อนะครับ
คาริอุส
เช่น นี่ไม่เคยได้ยิน
อ้าว
เมลคามูฟรอนดอฟใครวะ
<laughs>
ชิบหาย
เฮ้ยไม่ใช่ดิเอ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อ
แล้วมีชาเมดเยซิล
อันนี้เรียกชื่อดีนะอะไรชื่ออะไรนะ
อะไรวะ ชาเมดเยซิลฮะพี่
อ่า โอเค
ก็เอาไปว่ามีหลายคนเนาะที่เป็นเยอรมันที่มาอยู่กับลิเวอร์พูลแต่ว่าใดๆก็ตามเนี่ยหลายคนก็มีคนอยู่ในชุดแชมป์ด้วยแต่
ผ่าน ผ่าน
ครับ
ว่าเชื่อว่าฟลอเรนเวียตเนี่ยน่าจะเป็นมิติ
อ่า
ยังอย่างน้อยๆ
ใหม่
รวมๆทุกคน
หน้าหนังเอางี้ก่อนหน้าหนังเวียตเนี่ย
หนังหน้า
หนัง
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 หน้า
ไม่หน้าหนัง
หน้า
อ๋อหน้าหนัง
ของเวียตเนี่ยการมาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ย
ค่ะ
มันสเกลมันเทไปทางเป็นบวก
อืม
แต่ว่าจะรู้ก็ต่อเมื่อ
ได้ลงเล่น
เราไม่ใช่แมตช์แรกแมตช์สองนะเอาไปสัก10แมตช์เราจะได้ดูแล้วทนทานกับความ
อืม
อันนั้นน่ะที่น่าสำคัญมาก
รุนแรง ความโหดของฟุตบอลอังกฤษได้หรือเปล่า
เจอไบรตัน
ๆใช่
นัดเปิดฤดูกาลแต่ว่าดูเจอกับคริสตัลพาเลซก่อน
อ่าฮะอ่า
คอมมูนิตี้ชิลด์
อ๋อใน Community Shield
อ่าฮะ
จะเฉิดฉายขนาดไหนน่าจะได้เล่นนะเ
อ๋อ อ๋อเปิด
อ่า
ชื่อว่าได้เล่น
ฤดูกาลกับบอร์นมัธใช่ไหม
น่าจะไม่จำไม่ผิดไบรตันนะป่ะไบรตัน
รู้สึก
น่าจะบอร์นมัธ
บอลมัดอะบอลมัดอะ
บอลมันอ่าฮะ
ไปเยือนเหรอ
ชิวๆหน่อย
ไปเยือนโอเคแ
เออเออ
ชิวๆหน่อย
ต่ว่า กับคริสตัลพาเลซได้ลองผิดลองถูกได้ทดลอง
เจอกันอีกแล้วนัดสุดท้ายแล้วก็นัดแรก
แต่ว่าเวียสเนี่ยน่าจะได้เล่นเพราะว่า
เออ
ไม่ได้ไปร่วมทีมที่ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพซ้อมซ้อมซ้อมอย่างเดียว
ต้องมาลงลองต้องลองสนามแล้วแหละ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้มีสิ่งหนึ่งที่กิ๊บจังเซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าค่าเหนื่อยของเวียตเนี่ยน่าจะแบบโอ้โหแตะระดับ
อืม
top 3 ของสโมสรแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ถึงแค่ประมาณ
ประมาณอันดับสามอ่ะ
200,000 กว่าๆเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าก็
เออ 200,000
ถ้าขนาดนี้คือโอเคเลย
โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน่าจะ
ขนาดนี้คือโอเคมากๆ
มีที่เรียกว่ามีขนมไม่กิน มีโดนัท
อ๋อโดนัท
โบนัส
อือหือ อ่า วันนี้นี่อะไรดีด
วันนี้เล่น มุกฉ่ำมากจนสมองไปไม่ทันแล้วค่ะทุกคนค่ะ
เหลือเกินเออ ไม่รู้ไปทำอะไรมาดีดเหลือเกินเออ
นะ หน้าเราเนี่ยก็แบบว่า
เออ
ดื่มน้ำแก๊กฮวย
สมองตามไม่ทันตามแก้ตามเก้อไม่ทันแล้วค่ะเนี่ย
ดื่มน้ำแก๊กฮวยมา เอาเห็นยังไงที่ได้เวียสแบบ1,000% 1,000,000%แล้ว
ได้1,000,000%แล้วตอนนี้
ให้คอมเมนต์หน่อยไหม
พิมพ์เข้ามาหน่อยว่าฤดูกาลหน้า
อืม
ปังหรือ
ปังปังปัง
แปะ โอ้ต้องปังอยู่แล้วปังหรือปังปังปัง
ปัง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 อืม อ่า
พิมพ์เข้ามาแล้วกันนะคะว่า รู้สึกยังไงกับการที่สโมสรลิเวอร์พูลได้เวียตแล้วแน่แท้
อ่า
5 ปียาวๆ
เอา
อ่า
2030
ใช่
อืม
ต้องมีสักสี่ห้าแชมป์
ค่าเหนื่อยบวกโดนัท
โบนัส
<laughs> เฮ้ยขอบ
ไป
<laughs>
ไปไปไปเดี๋ยวเวียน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 ไม่ใช่เวียนนะเวียนแล้วเริ่มเวียนแล้วโอเค
มีอะไร เอ้ค่ะทุกคนค่ะแล้ววันนี้นะคะอาหลานสเตเดียมอาเพจมาอาแอร์และหลักกิจจังไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะอย่าลืมกด subscribe กดติดดาวแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันเยอะๆนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค
ะ
ับ
รับ